เฮ้ยทำไมทำอะไรทำไม เฮ้ยทำไมใช้กำลังกับเด็กอย่างนี้วะ ทำไมต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วยอืม เดี๋ยวนะ โอ้ เนี่ย สวัสดีค่ะพบกับ Overload คนหนึ่งล้น และวันนี้เราจะมาทำ Reaction Attack on Titan Season สาม ตอนที่ ยี่สิบ กันแล้ว ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วก็เป็นจบศึกของไททันมหึมาไททันเกราะ แล้วก็ตัวจริงๆไททันสัตว์ป่าก็คาบไททัน เกราะที่เป็นร่างของไลเนอร์กลับไปก็ยัง ไม่จบสิ้น แต่ตอนนี้คือเป็นตอนที่ตัวกลุ่มก้อนเอเลนที่เหลืออยู่ประมาณ เก้า คนที่เป็นทีมสำรวจเนี่ยได้ไขกุญแจที่ห้องใต้ดินแล้วแล้วก็ได้พบกับสมุดหนังสือบันทึกทั้งหมด สาม เล่ม ซึ่ง สาม เล่มนี้จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน เพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นการเล่าเรื่องของกริชาแล้วก็สิ่งที่เขียนอยู่ใน หนังสือเล่มนี้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น จริงๆมันก็เกิดมาบ้างนิดหน่อยตอนช่วงท้ายของตอนที่แล้วว่าแบบว่าสมัยเด็กๆอะอยู่ในเมืองเมืองแล้วเมืองเนี้ยเหมือนจะเป็นเมืองปัจจุบันที่แบบพอจะเดาออกว่าคือที่ผ่านมาในตัวเมืองกำแพงในกำแพงอะมันดูล้าหลังดูแบบว่าเป็นยุคสมัยก่อนมากๆเรากำลังสงสัยมันจริงๆมันจะเป็นเรื่องที่สงสัยมานานแล้วแหละว่าเออมีน้องที่มาคอมเมนต์นั่นแหละที่มาบอกเราว่าสังเกตชื่อตัวละครแต่ละตัวในกำแพงแล้วก็สังเกตรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบคนละเชื้อชาติเนี่ยอันเนี้ยอาจจะแบบ ได้มาเฉลยหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าไปเฉลยอีกทีซีซั่นสี่ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยกับ Overload คนของเราด้วยนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย แต่เมืองนี้ก็ยังมีกำแพงอยู่นะแบบหมายถึงแบบเออซีโนนีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ วันนั้นก็คือ แม่บอกว่าห้ามออกนอกกำแพงซึ่งกำแพงในลักษณะนี้ก็เป็นกำแพงเมืองนั่นแหละเฮ้ยหรือว่าเรื่องไททันทั้งหมดที่เขียนมาเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องแต่งของกีซ่าเหรอ
ほら、あの土手の。
อืมสวยอ่ะ
お前たちも飛行
คนของเขตกักกันเอ้า
場所を見せる。
เขตกักกันเหรอเข้ามาในเขตเมืองโดยไม่ได้อนุญาตสินะ
どうなるか分かっ
รู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงเอ้าใช้แรงงานหรือโดนลงโทษอ่ะ
制裁
โอ้ โอ้ยทำไมทำอะไรทำไม เฮ้ยทำไมใช้กำลังกับเด็กอย่างนี้วะไปเถอะคุณหนูหนูหนูกลับไปก่อนเถอะนะเฮ้ย
邪魔さに
อะไรวะเลวมากฉลาดมากใช่ไหมคะถึงแม้จะเป็นเด็กแต่ถ้าเป็นชาวเอเดียก็ถูกส่งไปสวนสวรรค์เอเดีย
を見に来たんだろう。は翌日
ในวันต่อมาน้องสาวก็ถูกพบที่แม่น้ำ
変わちがあの子を送ったのはレベリオの。
許可もなく街をうろつくのが悪い。
ไม่ประเด็นคือมีคนฆ่าน้องสาวอ่ะโอ้
私はこのマーレちゃん
ตัวของฉันรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้
子たちにへりくだった。
โอ้
私は父に、それ以上に自分の愚かさ。
หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยปี ยูมีฟลิก เพื่อให้พลังได้พลังของไททันเอ้า ยูมิลหลังจากตายตายเข้ามาในนั้นไททันมันเก้าตัวและสร้างจักรวรรดิเอเดียขึ้นมาและทำลายล้างประเทศมาเลจนกลายเป็นผู้ปกครองทวีปแห่งนี้
暗黒の時代だ。ユミルの民主と決めつけ弾圧を始め、
ทำให้เผ่าพันธุ์อื่นคลอดบุตร
ユミルの民を増やした
แต่ว่าประเทศมาเลในอดีตทำให้เจ็ดตัวทั้งในเก้าตัวนั้นได้โอ้
エルディアの
ได้สร้างกำแพงสามชั้นบนเกาะพานิสนี่และหนีเข้าไปหลบในที่นั้นพร้อมกับโอ้อือหือ โอ้
なった直後の父親にしては饒舌だった。ご主人様の言いつけ。
นี่คือแค่เนี้ยจุดเนี้ย
何か都合の悪いことがあるからきっとあの男がフェイを。黙れ！我々の祖先は
ฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเองกวาดล้างเผ่าพันธุ์อื่น
俺もなんだ。そんなに父さんと母さんと
โอ้ยแม่มันร้องไห้ตลอดเลยอะเรื่องที่พวกเราทำได้มีแค่ใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยมในเขตกักกันนี้เท่านั้น โอ้ย ไม่โหดร้ายจังวะ คนที่ผิดมันคือใครกัน
方だろう。
ตอนนี้ฉันเจอเส้นทางของตัวเองก็เมื่อตอนอายุสิบแปด เป็นช่วงที่กำลังสืบทอดคลินิกของพ่ออย่างไม่คิดอะไร รอยแผลนั้นไปโดนอะไรมาครับน้องสาวของคุณถูกกองกำลังรักษาความปลอดภัยมาเลยค่ะเอ้า พวกเรามีหนอนบ่อนไส้ของมาเลยอยู่ครับ จะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะโอ้ย
妹の
ตอนที่รู้ความจริงกับเรื่องที่เกิดกับน้องสาวฉันได้สาบานกับหัวใจ จะสั่งสอนให้ดูว่าปีศาจของจริงมันเป็นยังไง โอ้โห เพื่อจะทำให้โลกกลับมาถูกต้องอีกครั้งเราต้องกู้ไอเดียกลับขึ้นมาหนอนบ่อนไส้ของรัฐมาเลถูกเรียกว่านกฮูก ยูมีบรรพบุรุษปลูกพลังไททันและปลูกพืชผลสร้างถนน
しかし
ใครอ่ะฉันชื่อไดอาน่าฟรีใส่ใส่เลือดเออใช่คนจากสายเลือดราชวงศ์ฉันปล่อยกายตัวเองไปตามโชคชะตาชักนำและปล่อยกายตัวอืมเธอเป็นลูกหลานคนสุดท้ายของราชวงศ์ที่หลงเหลืออยู่บนทวีปนำข้อมูลของไททันราชวงศ์เท่านั้นที่รู้ให้กับคณะฟื้นฟู
その身を委ねた。それはまさしく勝利への。
พลังไททันบุพบุรุษที่ราชานำเข้าไปนะคะขอแค่ ควบคุมไททันตัวอื่นหมดแล้วล้มล้างมาเลยได้
なぜ島まで退くことに。
หน้าที่สมดุลภายในทวีปโอ้ยนี่ไง ที่เป็นแบบไททันเรียงกันแล้วเป็นกำแพงอ่ะเฮ้ย
我々エルディアの民のために大陸にフリアの誇りを取り戻すのだ。翌年
พวกเราก็แต่งงานกันเอ้า และมีลูกชายด้วยกัน
は移り、人は変わる。
โอ้โหนี่คือเมียคนแรกของกีซ่า
からの情報によると、マーレ製技術の発展による資源争奪の時代に
อืม
化石燃料を埋蔵するパラディ島は決して無視。はちじゅうねんまえに言い残した言葉が我々に干渉するなら
เฮ้ย
地上の
ยังมีไททันที่อยู่ในกำแพงอีกหลายตัว โอ้โห
いや、手段は残されている。
อืม
我々の息子ジークを。
あなたが晴らすのよ。
อืม
血を引くこと
ถึงเป็นเด็กที่สืบสาน
エルディア復権の希望でもなく、
ก็ไม่ได้เป็นความหวังของเอเดีย
ジーク。
ฉันเคยหันหน้าคุยกับซีกตรงๆหลายครั้งเนี่ยสักครั้งด้วย โอ้ เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้เป็นไททันอ่ะ
お前たちはここで終身。
ทำให้เป็นไททันไร้ปัญญา เฮ้ย แต่ฉันมารู้ว่าเป็นใคร โอ้ เฮ้ย คนเดิม
たことがある。
เลวโหดร้ายทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ พอแล้วล่ะช่วยฆ่าฉันทีอืม ทุกคนโดนตัด โดนทรมานหมดเลยอ่ะ
なんでジークが俺たちを密告する息子だろう。
แล้วคือไม่ได้ฉีดยาแล้วนะ
ロス総長。ん？お前はこれから生み出す巨人どもだ。あいつに惹かれてさす。
違いない。妹を殺したと。
今回は数が多いぞ。どんどんやっていこう。
โอ้ เนี่ยอีแกงเนี่ย โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ย
うるさくてかなわんぞ。
こいつにはまだ
เฮ้ย เออ ด ด ไดอาน่าป่ะ เฮ้ย ไดอาน่า เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง หน้ามันเหมือนกับ แป๊บนึงนะ ทำไมหน้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างแบบไหนก็จะออกตามหาคุณ เอาแล้ว เฮ้ย เป็นอย่างที่เราคิดเปล่า แป๊บนึงนะ เป็นอย่างที่เราคิดเปล่า เฮ้ย ใช่ไหม อย่าพึ่งสิ คือ คืองี้ แป๊บนึงนะ คือ คืองี้ คือเราเห็นไดอาน่า ได ไดน่าเมื่อกี้ แล้วเรานึกถึงไททันที่กินแม่ของเอเลนน่ะ มันหน้าเหมือนกันน่ะ แล้วแบบยิ่งเป็นคำพูดที่ไดน่าพูดว่าไม่ว่าจะรูปร่างแบบไหนก็จะตามหาคุณ เอ้า เออ หรือเปล่า สีผมก็เหมือน เอเลนกับมิคาสะอยู่ระหว่างโดนลงโทษ อืม โอ้ย ผมของมิคาสะ โอ้โห มิคาสะเรียวมาก คือนอนในคุกอะ ไดน่า โอ้ เนี่ย
目もくれずグライス君を追ってるぞ。
ใช่ เฮ้ย เรากินแม่มันไปอ่ะ
よこせ。お前ら先に船。
ตอนแรกเรานึกว่าเพศชายสิไททันตัวนั้นอ่ะ
クルーがしたよ。
少年、お前は巨人に。
ทำไมต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย อืม จะบอกว่าอยากเห็นมนุษย์ถูกไททันกินกันเหรอ
思うか？
คิดว่าฉันเสียสติไปแล้วเหรอ แต่ว่า
人は
คนเรามันอยากดูเรื่องโหดร้ายกันทั้งนั้นนะ ความสงบสุขมันเป็นเรื่องดีมากก็จริง แต่มันก็รู้สึกเหมือนขาดเหลือแล้วนะความรู้สึกของการมีชีวิต
物足りんやつ
มีชีวิตอยู่โดยรู้สึกว่า
感じて
วันนี้จะตายกันนะ
そうと息子たちを犬に食わせたのも
ผลักนี่ลงมาหน่อยดิ ดูการกระทำของมันเข้า พอคิดว่าลูก
息子も同じ目に
ถ้าลูกของชายของฉันต้องเจอแบบเดียวกัน
締め付け
หัวใจมันก็บีบรัด
いそうに。
ไม่ใช่ชายไอเดียแล้วกันนะ
ああ、の脊髄液を体内に。
ไอ้ เฮ้ย ไอ้ ไอ้นี่เหรอ ไอ้ตาหวานเหรอ
私はそっちだろ。お前ら復権派は俺たちマーレに何だ。俺は真実を知っている。大な歴史があったんだろ。
ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่อยู่ใช่ไหม
下にいる友達と語り合うといい。
ไปคุยกับเพื่อนข้างล่างนั่นละกัน นี่ไงนักศึกษาแกกำลังได้หาอยู่นะ
読んでるのは
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ คนนี้คือใครอ่ะ มันต้องมีคนแบบเนี้ย เออ จัดการอูใช่ ตัวเดียวกัน ตัวตาหวานอ่ะ เฮ้ย ตัวตาหวานตัวที่ฆ่า ฆ่าใครนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ ฆ่าทีมสำรวจอ่ะ ฉันคือนกฮูกจำเอาไว้กีชา พลังของไททันเขาใช้กันแบบนี้ไอ้ไททันมาคือมาตัวแรกเหรอ ไททันอะไรอ่ะ โอ้ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ โอ้ อ้าว อุ้ย จบ <laughs> โอ้ เฮ้ยดีนะ โอ้ เนื้อหาในตอนนี้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวทีนี้เราเห็นว่ามันมีไททันตาโต ตาหวาน แล้วก็ไททันเอซานตาคลอสด้วยอ่ะ เออ ไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันเปล่า น่าจะตัวเดียวกัน ก็จบไปแล้วกับตอนนี้ ตอนที่ ยี่สิบ เนื้อหาแบบแน่นมาก ก็ฝากไปด้วยนะครับกับ Attack on Titan นี้ ก็ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บาย